สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน กะสวัสดี FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนฮับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง น้องแคนกำลังสิล้างหน้า กำลังสิล้างหน้าถูแข้วพี่น้อง สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
เฮากำลังสิล้างหน้าบ่ โดย
โดย
เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงๆ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่แนวใด เพิ่นโยนอันกระสอบข้าวลงมาโลดว่า บ่น้องแคน
โดย
ล้างหน้าพี่น้อง กำลังถูแข้วพี่น้อง แปรงฟัน เด็กสะอาด เด็กขยัน น้องแคนจ้ะ คนขยัน อันแปรงสีฟันกับยาสีฟันเพิ่นก็ใส่ถุงยาง ชุดไผน่ะ ชุดน้องแคนบ่น่ะ กำลังถูแข้ว ล้างหน้า โอ้ย
พักเด้อ พักเด้อ สั่นขึ้นมาเด้อ
โอ้ ล้างหม่องอันถูแข้วนะลูก เอ้ย น้องติ๊กกี้นะมีอันแปรงสีฟันอันเดียวว่าซั่น <coughs> เปลี่ยนกันแปรง แปรงสีฟันเดียวก็ดี ถ้าผู้ใดเป็นแข้วแมงถือว่าติดนำกันเบิด เอ้า กะใส่ทางนั้นติลูก ทางบ่แตกติลูก เออ โอ้ กะแตก เอาล้างหน้าเด้อลูก โอ้ย ล้างออกหน้านะ มันติดในคางนะลูก เออ เอ้า <laughs> โอ้ย โอเค เรียบร้อย คนขยันเฮาล้างหน้าแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ชุดเสื้อผ้ากะใหม่ เกิบกะใหม่ ทุกอย่างใหม่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นเอาจอดไว้เรียงกัน เพราะว่าเพิ่นล้างเรียบร้อยเพิ่นว่า บ่ได้เอาเข้าเลยบ่ เออ เพิ่นว่าสิผูกแขนต้อนฮับสมาชิกใหม่พี่น้อง ต้อนฮับสมาชิกใหม่ รถไถรถจักรว่าซั่น เพิ่นสิดีเน้นต้อนฮับลูกหลานเพิ่นใหม่ว่าซั่น ว้ายพี่น้องเอ้ย ไปเอาลูกกินนม
สบายดี
เฮาบุกคือเก่าพี่น้อง มื้อคืนนี้ฝนตกเป็นแนวใด
เปียกเบิดคืน
เปียกเบิดอยู่เทิงน่ะพี่น้อง
มื้อคืนนี่เพิ่นสาดลงมาเนี่ยยังชุ่มอยู่
เออ
สาดลงมาทางนี้
ฝนมันแฮงนี่ได้มื้อคืนนี่นะ
ทั้งลม
ป๊าด ทั้งลมทั้งฝน แล้วก็เห็นน้องแคนบอกว่า อันพ่อเพิ่นโยนอัน <laughs> กระสอบข้าวลงมาว่าซั่น
โดย เปียก กระสอบข้าวเปียก ฝนสาด
โอ้ย ฝนสาดใส่
เออ พากันฮุบเลย
ฝนแฮงอีหลีเนาะ
ฝนแฮงอีหลีหลอเลยนะ
น้ำนั่นจะไปทางใด แม่มา
น้ำเป็นแผ่นอยู่ เอากินนมโลด จะกินนม นมบ่อิ่ม
ไปเดี๋ยวมาเพื่อนมันแจกบ่ได้
มันแจก
มันจะน่า
ไปพี่น้อง ยับน้อง เอาน้อง เอา
สบายดีลูก สบายดี
เอาออกลูก
สบายดีลูก
เอาออกลูกนี่ เอาออก มันสิเปื้อน เอาออกลูก น้องชายสาวบัวไลมานำพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวละน้อยนี่เด้อพี่น้อง
หักง่ามกะปูให้เด็กๆ จี่
จี่ง่ามกะปู
ข้าวเหลือ
อ้าว ข้าวเหลือ เพิ่นว่าสิสร้างสิมาเฮ็ดห้องน้ำ
เพื่อสร้าง
อ่ะ นั่งลงลูกละ นั่งลงลูก ลูกแค่พี่หันหลังมา หันหน้า หันหน้ามาหาแปะ หาป้าพี่ลูก
ยังเผากะปู
หันหน้ามาน้อง น้อง
ข้างๆ ได้ซะลูก
น้องเพชร เพชรเอ้ย หันหน้ามาพี่ลูก หันมาหาป้าพี่ นั่งลงลูก ส่วยข้าวนะ ส่วยใส่อันคันซาม
กะละมัง
คันซามพี่น้อง ตอนนี้บ่าวละน้อยเป็นพ่อครัว จี่ง่ามกะปูให้เด็กๆ พี่ไปนั่งพี่เลย เป็นพี่เลี้ยงเด็กๆ อันนี้นะ
ฮ้อน
จี่ง่ามกะปูให้เอื้อยนำเด้อลูก โอ้ย ไผสิไหม้หัวเข่าเด้อลูก ยังบ่ทันได้ไปยามอันปลาซ้ำว่าซั่น
พาไปกิน น้องดำมีไข่
น้องแนนไปบ่ลูก
ไป โตใหญ่ไปแต่ดึกๆ โตใหญ่ยังบ่ยามย่าน
ย่าน
ไปกับน้องเพชร
ไปกับน้องเพชร
โดยเนี่ยไปโคมไม้ ไปโคมไม้ มึงสิมินขี้แห่
อ้าว มึงสิมินขี้แห่ว่าซั่น กินแมงดา
โบราณเพิ่นเว้าว่ากินแมงดาเป็นขี้แห้
เพิ่นกิน
ตำแจ่วกินกันเลย
โอ้ยพี่น้อง
อยากกิน
กินโลดลูก กินโลด ไว้เฮ็ดแจ่วลูก เอาไว้เฮ็ดแจ่ว ไว้เฮ็ดแจ่ว เมื่อคืนนี่เปียกเบิดพี่น้องแถวนี้นะ เบิ่งทั้งยังเปียกอยู่ ฝนสาด แถวนี้ก็เปียก เปียกโพดเปียกโพพี่น้อง <coughs> หลายคู่หลายคนก็ว่าอย่าเป็นคือเก่า อย่าเป็นอันคนใหม่เด้อว่าซั่น ได้ใหม่ ได้ใหม่ก็อย่าเป็นคือนั่นเด้อ นิสัยอันดีคือเก่าว่าซั่น โอ้ ไปอันขี่รถไปทางไหน
ได้ใหม่แล้วก็เป็นคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง
แม่น
นอนกลางคืนก็น้ำตาไหล ดีใจหลาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ได้มาช่วยเหลือผู้ข้าในครอบครัวผู้ข้า
แม่น
ก็บ่เคย
บ่คิดบ่ฝันนั่นแหละ
บ่ฝันว่าสิได้แบบนี้
บ่ให้ลืม มีเพิ่น
ตามใจ
มีพี่น้องบอกว่าบ่ให้ลืมบุญคุณเพิ่นว่า บ่ให้แบบว่า ได้แล้วแล้วลืมเพิ่นหั้นนะ
โดย
เพิ่นเคยเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น เคยทำอิดแนวใดก็ยังเฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ บ่ให้ลืมเพิ่นว่าซั่น
โดย
ให้ทำความดีตลอดไป
โดย
บ่ให้เป็นคนใหม่ได้
โดย
เพิ่นว่า FC เพิ่นว่า
โดย
ให้เป็นผู้เก่า
โดย
นั่น
ดีมกดีใจหลายๆ ที่พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนได้มา
ใจบุญเนาะ
ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญที่มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้า
โดย
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบนี้
เนาะ
อย่าฟ้าวอย่า
แต่ละคนก็บ่คิดบ่ฝัน
ทุกข์แบบว่าทุกข์หาก็เคยหา แต่บ่เคยได้แบบนี้
แม่น คนเฮากว่าสิได้เงิน 100 นี่ก็รอดล้มรอดตายได้พี่น้อง
โดย
ลางเทื่อได้มา 5,000 กีบ ลูกอยาก ลางเทื่อซื้อแฟบก็เบิด ก็บ่ได้
นั่นแหละ
หาผ่านมาก็หาแทบล้ม
เพื่อสิได้เนาะ
โดย
เพื่อสิได้
ดีใจหลายๆ ที่พ่อแม่พี่น้องได้มา
ชมลูกหลานก็ดีใจ
แล้วก็
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ลุงบอยเนาะ
สะพานบุญที่ได้มาสร้างให้ลูกให้หลาน
แม่น
ขอบคุณหลายๆ
ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญ ทั้งป้าลุงอา ทั้งทุกทั่วประเทศ
โดย แม่น ที่เพิ่นมีความจิตใจศรัทธาเมตตาครอบครัวเนาะ
โดย
ถ้าบ่มีเอื้อนพี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้นะ
โดย
สามารถสร้างครอบครัวให้ใหม่ สามารถต่อเติมต่อชีวิตให้ใหม่
โดย
คันบ่มีเอื้อยน้องก็บ่มีมื้อนี้
ໂດຍ.
<coughs> ກະສິອຶດສິຢາກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ກະຄືວ່າຊີວິດກະດີຂຶ້ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຂໍຢ່າງດຽວ ຂໍໃຫ້ແບບນິໄສກະດີ ກະຂໍໃຫ້ນິໄສດີຄືເກົ່າ ບໍ່ໃຫ້ປ່ຽນໃຫ້ແປງຫັ້ນນາ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ສິຂໍເປັນລູກເຜິ້ງລູກທຽນດອກ.
ໂດຍ.
ຜູ້ຂ້າກະສິອວຍພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະທັງປ້າລຸງອາແລ້ວ
ທີ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອ.
ທີ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອ ຜູ້ຂ້າກະສິຕອບບຸນແທນຄຸນ
ດ້ວຍຄວາມດີພີ່ນ້ອງ.
ຄວາມອວຍພອນໃຫ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະຄວາມດີ.
ໂດຍ.
ຮັກສາຄວາມດີໄວ້ໃຫ້
ແມ່ນ.
ພໍ່ແມ່ທີ່ໄດ້ມາຊ່ວຍເຫຼືອ.
ໂດຍ.
ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນທົ່ວທຸກປະເທດ.
ໂດຍ. ເພິ່ນກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າສິຕອບແທນບຸນແທນຄຸນ ກະມີຂອບບຸນຂອບຄຸນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະສິທຳຄວາມດີຕໍ່ໄປ.
ປະເທດຊາດບ້ານເມືອງເຮົາຈະເລີນຂຶ້ນ ຂໍໃຫ້ປະເທດຊາດບ້ານເມືອງເຮົາຈະລ່ຳຈະເລີນຂຶ້ນເດີ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ.
ສາທຸ.
ໃຫ້ຈະເລີນຄວາມກ້າວໜ້າ
ປອດໄພເບິດ
ໄປ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳລວຍ
ໃຫ້ລ່ຳລວຍ
ສາທຸ.
ໃຫ້ລວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ.
ໂອເຄ.
ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ສາທຸ.
ໂອ້ຍ ເອົາ ສາ
ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ້ ເພິ່ນໃຫ້ພອນແຕ່ເຊົ້າແຕ່ຊ້ຽວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.